สวัสดีผมเฮนรี่ วันนี้ผมเห็นชายคนหนึ่งกำลังสวดอะไรบางอย่างอยู่ ผมก็เลยเข้าไปทัก
ในที่สุดสวรรค์ก็เมตตาข้า สวรรค์ได้ส่งลอร์ดแห่งความมืดมาอยู่ตรงหน้าข้าแล้ว
ผมไม่เข้าใจครับ
คุณไง คุณคือลอร์ดแห่งความมืด ผู้ที่จะนำความตายมาสู่ผู้คน คุณคือคนที่ผมอัญเชิญมาเพื่อกำจัดหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย พวกชาวบ้านมันไล่ผมอย่างกับคนร้าย เพื่อที่สุดท้ายแล้วพวกมันจะได้อยู่อย่างสบาย พวกมันทำให้ผมต้องกลายเป็นคนที่แทบจะเสียสติ และไม่ปกติอีกเลย มันไม่ให้ผมย้ายของออกจากบ้านด้วยซ้ำ สุดท้ายแล้ว ผมก็เลยเหลือแต่ความแค้นที่รอวันแก้แค้น และแล้ววันนี้มันก็มาถึง พวกชาวบ้านที่น่ารังเกียจ พวกมันจะต้องชดใช้
โอเคถ้ามึงยังยืดเรื่องจนกูงงอีกกูจะส่งมึงไปนอนกับวัชพืช
โอเคครับคือผมอยากให้ท่านช่วยกันตีหมู่บ้านนี้เพื่อเป็นการล้างแค้นให้กับผม จากนั้นท่านก็เอาวิญญาณของผมเป็นค่าตอบแทนได้เลย
คือกูก็อยากตีหมู่บ้านนะแต่กูไม่อยากได้วิญญาณมึง กูอยากได้เงินแทนเปลี่ยนได้ไหมล่ะ
ลอร์ดแห่งความมืดจะไม่มีวันเอาเงินไปแทนวิญญาณหรอก มึงคงไม่ใช่ลอร์ดที่กูตามหา เสียเวลากับมึงชิบหาย พวกเราคงไม่ใช่สหายกันเท่าไหร่หรอก จะไปไหนก็ไป กูขอให้มึงสิ้นใจไวๆด้วยโทษฐานที่มึงทำให้กูเสียใจ
เอ้ากูผิดไรวะ มึงจะรีบเดินไปไหนไม่ส่งเงินมาก็ได้เวลาไปหาลอร์ดแห่งความมืดที่มึงตามหาละให้ตัวปัญหาไปหาในนรกแล้วกันเพราะสวรรค์คงไม่รับมึงหรอก